สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของเราจะขอนำเสนอปัญหาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับมลพิษทางน้ำนะคะ มลพิษก็คือสถานการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจ หรือสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดอันตรายได้ จะสังเกตได้ว่าปัจจุบันนี้มีการขยายสังคมเมืองสู่สังคมอุตสาหกรรม ในเขตพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ ด้วยเหตุนี้เองทำให้ แหล่งน้ำธรรมชาติได้รับความเสียหาย เกิดการเสื่อมโทรม ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ นั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะไปดูกันนะคะว่าสาเหตุของการเกิดมลพิษทางน้ำ ผลกระทบจากมลพิษทางน้ำ และวิธีการแก้ไขปัญหาและป้องกันการเกิดมลพิษทางน้ำมีอะไรกันบ้างนะคะ เชิญติดตามชมค่ะ
มลพิษทางน้ำมีสาเหตุสำคัญมาจากสิ่งเจือปนที่อยู่ในน้ำทั้งในรูปแบบของของแข็งแขวนลอย และในรูปแบบสารละลาย โดยสิ่งเจือปนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามแหล่งกำเนิดมลพิษ ได้แก่ 1. โรงงานอุตสาหกรรม 2. อาคารบ้านเรือนและชุมชน 3. การเกษตร น้ำทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรมนั้น เป็นน้ำเสียจากกระบวนการผลิต เช่น การล้างวัตถุดิบ การหล่อเย็น การทำความสะอาดเครื่องจักร เป็นต้น มลพิษจากน้ำทิ้งของโรงงานอุตสาหกรรม จะมีลักษณะสมบัติแตกต่างกันตามชนิดของผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิต และอื่น ๆ โดยทั่วไปโรงงานอุตสาหกรรมประเภทเดียวกัน และมีกระบวนการผลิตที่คล้ายคลึงกัน จะมีลักษณะสมบัติของน้ำเสีย และน้ำทิ้งที่คล้ายคลึงกัน เช่น โรงงานผลิตสารเคมี น้ำทิ้งก็จะมีสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดด่าง โรงงานผลิตอาหารสัตว์ น้ำทิ้งก็จะมีสิ่งเจือปนในรูปของเศษอาหารสัตว์ กากถั่ว รำข้าว และเศษกระดูกป่น เป็นต้น น้ำทิ้งจากอาคารบ้านเรือนและชุมชน โดยเฉพาะในชุมชนที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น เช่น กรุงเทพมหานคร เขตเทศบาลในแต่ละจังหวัด โดยทุกครัวเรือนจะปล่อยน้ำทิ้งลงสู่รางระบายน้ำสาธารณะ และน้ำทิ้งเหล่านั้นจะไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติต่อไป โดยทั่วไปลักษณะสมบัติของน้ำทิ้งจากอาคารบ้านเรือนและชุมชนจะเป็นแบบที่สามารถย่อยสลายได้โดยวิธีทางชีววิทยา นอกจากนี้ยังมีการทิ้งขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลต่างๆ ลงสู่แม่น้ำลำคลองโดยตรง อันเป็นการเพิ่มความสกปรกให้กับแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ อีกด้วย น้ำทิ้งจากการเกษตรได้แก่การเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ ในกระบวนการเพาะปลูกมักมีการใช้ปุ๋ยและสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชและสัตว์ ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ใช้อย่าง ขาดความระมัดระวัง ทำให้สารเคมีแพร่กระจายสู่แหล่งน้ำ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างการฉีดพ่นสาร การชะล้างโดยฝน การล้างภาชนะที่บรรจุ หรืออุปกรณ์การฉีดพ่นในแหล่งน้ำ ผลกระทบจากมลพิษทางน้ำ ปัจจุบันเราจะพบแหล่งน้ำที่เน่าสกปรกอยู่ทั่วไป น้ำลักษณะเช่นนี้ไม่สามารถนำมาใช้อุปโภคและบริโภคได้ ทั้งก่อให้เกิดผลกระทบที่เป็นอันตรายและความเสียหายอย่างมหาศาลต่อการประมง การเกษตร การสาธารณสุข ประการสำคัญคือ ทำให้ระบบนิเวศธรรมชาติถูกทำลาย หรือเสื่อมคุณภาพจนไม่เหมาะที่สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ได้ ทำให้เกิดการตายของสัตว์และพืชน้ำเป็นจำนวนมาก ทำให้แหล่งน้ำเกิดการเน่าและขาดออกซิเจนที่ละลายน้ำ แหล่งน้ำที่มีสารพิษพวกยาฆ่าแมลงและยาปราบศัตรูพืชสะสมอยู่มาก รวมทั้งแหล่งน้ำที่มีคราบน้ำมันปกคลุม และโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ปล่อยสารพิษและความร้อนลงสู่แหล่งน้ำ หากน้ำดื่มน้ำใช้มีสารพิษและเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรคปะปนมา จะก่อให้เกิดโรคนานาชนิดกับมนุษย์และสัตว์ น้ำที่เสื่อมคุณภาพหากนำมาผ่านกระบวนการกำจัดของเสียออกเพื่อให้ได้น้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดปราศจากเชื้อโรคและสารพิษ จะเป็นเหตุให้เกิดการสิ้นเปลืองทรัพยากร สิ้นเปลืองเงินในการจัดการเพื่อผลิตน้ำที่ได้คุณภาพเป็นจำนวนที่สูงมาก เนื่องจากมลพิษทางน้ำก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมนานาประการขึ้นกับระบบนิเวศธรรมชาติ แหล่งเกษตรกรรม แหล่งประมง และแหล่งชุมชน ดังนั้นจึงควรหาแนวทางป้องกันการเน่าเสียของน้ำเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาและงบประมาณในการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียให้กลับมาเป็นน้ำที่มีคุณภาพ แนวทางการป้องกันและควบคุมมลพิษทางน้ำ การป้องกันและการควบคุมมลพิษทางน้ำนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย การเกิดมลพิษทางน้ำที่สำคัญมักเกิดจากมนุษย์เป็นผู้กระทำ ด้วยการปล่อยของเสียหรือน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ จึงจำเป็นต้องมีการเฝ้าติดตามการตรวจสอบคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำจืดต่างๆ ให้มีการกำหนดมาตรฐานเพื่อควบคุมคุณภาพน้ำทิ้งจากแหล่งกำเนิดมลพิษทางน้ำ และคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำให้มีการบำบัดเสียก่อนทิ้งลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ วิธีในการป้องกันไม่ให้เกิดมลพิษทางน้ำมีหลายวิธี โดยที่เราสามารถมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพที่ดีของแหล่งน้ำได้โดย 1. ไม่ทิ้งของเสียลงสู่แหล่งน้ำและทางระบายน้ำสาธารณะ 2. บำบัดน้ำเสียขั้นต้นก่อนระบายน้ำลงแหล่งน้ำหรือท่อระบายน้ำ 3. ช่วยกันลดปริมาณการใช้น้ำและลดปริมาณขยะในบ้านเรือน 4. ลดหรือหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีปุ๋ย สารกำจัดศัตรูพืชในกิจกรรมทางการเกษตร หรือสารเคมีที่ใช้ในบ้านเรือน 5. ควรนำน้ำเสียกลับมาใช้ประโยชน์ 6. สำรวจเพื่อลดปริมาณน้ำเสียของแต่ละขั้นตอนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม 7. สร้างจิตสำนึกของประชาชนในการตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาคุณภาพแหล่งน้ำและการประหยัดการใช้น้ำเท่าที่จำเป็น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็คงรู้กันแล้วนะคะว่าปัญหามลพิษทางน้ำเป็นอย่างไรนะคะสำหรับกลุ่มพวกดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ